ดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
แกงปลา
เอฟ ซี ที่ฮักแพงทุกท่าน
ใส่ผักติ้ว
บ่ว่าจะอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอีสานบ้านโสกขาแก้ว
กินน้ำกันจ้าแซ่บ
เด้อพี่น้องเด้ อ
มากินน้ำกันแซ่บๆ
มื้อนี้อาหารเกิดอีกเด้อพี่น้องมื้อนี้
เด้อพี่น้องฟังไทยฟังลาว ต่างประเทศก็มากินน้ำกัน
มาเบิ่งมาเบิ่งอาหารเกิดอีกเด้อพี่น้อง
กินอาหารไหมพี่น้องเอ้ยเป็นกระแซ่บคือหยังนี่
ปวดปวดมาเบิ่งมาเบิ่งนำกันได้หยังเนี่ยก็ยายพาย
มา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  โอ้ยข่อยไปอันพระธาตุข่อยไปเที่ยวมาข่อยได้เห็นเพิ่นเอาจักจันมาข่อยได้ซื้อจักจันมาก้อย
อ๋ออันนี้ก้อยจักจั่นติ
คือบักนี้ก้อยจักจัน
อ๋ออันอันนี้เป็นลาบกระแตดิแม่นบ่น
อืม อันนี้แม่ลาบกระแตเฮ็ดผงผง
อุ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันเด้อ มากินนำกันแซ่บๆเด้อพี่น้อง
ซุปบักมี่
อันนี้อันนี้แม่นแกงปลาไส้เอ็นผักติ้วอืม
เอฟซี อ๋อ อันนั้นแกงปลาใส่ผักติ้ว
อันอันนี้แดงแดงใช่ป่ะอันอื่นเด้อบ่แม่นอันลาบงัวแก้วบอง
อันไหนเนาะ อุ้ยโถโถ
นี่
ต้ม
โถโถ
แก้วบอง
มะเขือน้อย
แกงปลาใช้บัวแกงปลาใช้บัว
อืม
โอ้ อันนี้แกงปลาใส่บัว
ต้มมะเขือ
อืม
อันนั้นสู้บักมี่เนาะ
อืม
จ้า
สู้บักมี่
สู้บักมี่สู้บักมี่
มาพี่น้อง
จ้ะ
แซ่บๆอ่ะ
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องฟังไทยฟังลาวกะหลายต่างประเทศมากิน
ต้มบักเขีย ผัก
มาเด้อเอฟ
น้ำกัน
ซี เด้
ลาบกระแตพะ
อแซ่บ
เอฟ ซีทั้งหลาย
นะพี่
แซ่บ
จ้า
น้อง
แนวกินรสแซ่บแซ่บซะละมื้อนี้แม่
เอฟ ซี ทั้งหลายมากินน้ำกันจ้า
หลายอาหารเกิดค่ะ
มาตั้งแต่ธาตุพนมเพิ่นได้ว่าอาหารเกิดเพิ่นได้เอามาสู่พี่สู่น้องมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อลาบกระแตจานบักใหญ่จุ่มบ่มอยู่พี่
แม่น
มาพี่น้องโอ้ยแซ่บๆจ้า
น้อง มาตุ้ยซอยกันเด้อ
อืม
ปวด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 
แซ่บแซ่บพี่น้อง
มีขนมเส้นอีกเด้อพี่น้องปวดปวดปวดเห็นบ
คืดอยากไหม อืมเขาน้ำกิน
ต่างประเทศ
่
น้ำยาแซ่บแค่นี้
หลายให้หลายขาดโอ้ยบีแมงวันในเปียงเนาะพี่น้องเอ้ยจะมาหลายแถเนาะ
มันถือกินจากจัน
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ป๊าดอาหารเกิดอาหารเกิด
มันถือกินจากจันมาถือกันกับแมงมัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อแซ่บๆน้ำกัน
จักจันกับแมงวันมันมีปีกคือกัน
แม่นไม่ได้ว่าถือกัน
เอาส่ำนี้ก็ได้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ